เหยี่ยวนรกทะเลทรายโกวเล้งนอนพรัตน์ อสูรปีศาจหน้าแมว หมวกยังครอบอยู่บนใบหน้าปกเองดาบยังอยู่ในฝักอ้วยเทียนผงทันใด หลังเนินทรายบังเกิดเสียงร้องเกรี้ยวกราดหวนโหยดังว่า เจียบี้กลัวลากลัวล้อ ปึงอุยย่อมฟังความหมายของคำพูดทั้งหกคำนี้ไม่ออกแต่ฟังออกว่าเสียงร้องเปี่ยมความหวาดหวั่นพรั่นพรึงเป็นความหวาดหวั่นพรั่นพรึงที่กระชากขวัญวิญญาณผู้คน ขณะที่ปึงอุยได้ยินเสียงร่ำร้องอวยเทียนผงก็พุ่งขวับไปดุดเกาทันอ้อมเนินทรายไป ปึงอุยความจริงกระทั่งลุกยังลุกไม่ขึ้นแต่ปึงอุยมีนิสัยสงสัยอยากรู้ตลอดมา ความสงสัยอยากรู้ก็เป็นพลังชนิดหนึ่งที่สามารถสั่นไหวจิตใจผู้คน และสามารถกระตุ้นพลังซ่อนเร้นที่มีมาแต่กำเนิดของมนุษยชาติขึ้น ปึงอุยกลับกระโดดปราดขึ้นติดตามอวยเทียนพงอ้อมเนินทรายไป พออ้อมผ่านเนินทรายปึงอุยก็เห็นภาพเหตุการณ์ซึ่งในชีวิตไม่มีวันลืมเลือนได้ฉากหนึ่ง หากมิใช่กระเพาะของปึงอุยว่างเปล่า ตอนนี้อาจอาเจียนออกมา ฝูงม้าวิ่งเตลิดกระเจิดกระเจิงคนบนหลังม้ากลับล้มลงสามสิบหกดาบสลาตันซึ่งเป็นบริวารของอวยเทียนพงล้มลงสามสิบสี่คนล้มลงนอนจมกองเลือด ดาบของพวกมันยังไม่ชักจากฝัก พวกมันล้วนเป็นมือดาบไวอันเลื่องชื่อของบูหลิมแต่พวกมันไม่ทันชักดาบก็จบชีวิตอย่างอนาถ พวกมันดูไปไม่คล้ายเสียชีวิตในเงื้อมมือผู้คนหากแต่ตายใต้กรงเล็บแมวตัวหนึ่ง เนื่องเพราะใบหน้าทุกผู้คนล้วนมีรอยแผลโลหิตที่คล้ายถูกเล็บแมวข่วนทำร้ายสามเซน ในที่เกิดเหตุมีชาวทิเบตผู้หนึ่งใบหน้าที่กรำแดดกรำฝนของมันเปี่ยมแววหวาดหวั่นพรั่นพรึงจนบิดเบี้ยวผิดสารรูปกำลังคุกเข่ากับพื้นชูมือทั้งสองขึ้นสูงร้องร่ำต่อฟ้าว่า เจี๊ยบบี้กลัวลากลัวล้อ มันคือโซมาโซมาปีนี้อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นคนนำทางให้กับชาวฮั่นตั้งแต่อายุสามสิบสี่ปี นอกจากหมาลู่ซึ่งเป็นพี่ร่วมเผ่าแล้วน้อยคนที่รู้จักคุ้นเคยทะเลทรายแถบนี้ยิ่งกว่ามัน ทะเลทรายที่โหดร้ายคล้ายความฝันอันเหลวไหลตื่นหนึ่ง บางครั้งแม้ปรากฏมายาภาพอันงดงาม และภาพหลอนที่บันดาลให้ผู้คนเสียสติแต่ผลสุดท้ายยังคงเป็นความตาย สำหรับกับโซมาความตายไม่นับเป็นเรื่องน่าสะพรึงกลัวมันเห็นคนตายและกระดูกขาวโพลงมากมายนับไม่ถ้วนแล้ว แต่มันไม่เคยหวาดหวั่นสยองขวัญปานนี้มาก่อน มันกลัวจนเส้นเอ็นทั่วร่างชักกระตุก ความหวาดหวั่นสยองขวัญก็คล้ายโรคติดต่อชนิดหนึ่งคล้ายโรคห่าอันชั่วร้าย ยามเมื่อเห็นผู้อื่นบังเกิดความกลัวตนเองพลอยหวาดกลัวโดยไม่ทราบสาเหตุ อย่าว่าแต่สามสิบหกดาบสลาตันซึ่งมีเกียรติภูมิสถานบูลิมกลับถูกฆาตกรรมอย่างสยดสยองในชั่วพริบตาความจริงเป็นเรื่องน่าสะพรึงกลัวอยู่แล้ว ปึงอุ๋ยรู้สึกมือเท้าของตนเองล้วนเย็นเฉียบปลายจมูกปรากฏเหงื่อเย็นเยียบผุดขึ้น ขณะที่ปึงอุ๋ยกระโดดปราดขึ้นปกเองยังนอนทอดกายอยู่ใบหน้ายังปิดคลุมหมวกใบนั้น รอจนปึงอุ๋ยอ้อมเนินทรายมาปกเองก็มาถึงก่อนแล้ว สีหน้าปกเองปราศจากความรู้สึกใดๆที่ไหลหลั่งในเส้นเลือดของมันคล้ายไม่ใช่โลหิตหากแต่เป็นน้ำแข็ง แต่ปึงอุ๋ยได้ยินปากมันส่งเสียงพึมพำกล่าวคำพูดที่คล้ายคำสาปของอสูรหกคำนั้นว่า เจี๊ยบี้กลัวลากลัวล้อ ปึงอุ๋ยรีบถามว่า ท่านเข้าใจหรือไม่ว่านี่หมายความกระไร เราเข้าใจ ท่านสามารถบอกต่อข้าพเจ้าหรือไม่ สามารถ ปึงอุ๋ยถามว่า ความหมายของเจี๊ยบี้หมายถึงเม็ดข้าวที่สกัดจากก้อนหินหรือไม่ ไม่ใช่ก้อนหินไม่ใช่ข้าวสาร ก้อนหินรับประทานไม่ได้ หากก้อนหินรับประทานได้ในโลกก็ไม่มีคนอดตายแล้ว แต่เมื่อครู่ข้าพเจ้าได้ยินมันกล่าวคำเจี๊ยบี้ชัดๆเมื่อครู่ท่านก็เอ่ยถึง ปกเองกล่าวว่า นั่นเป็นภาษาทิเบต คำเจี๊ยบี้ในภาษาทิเบตเป็นอะไร เป็นแมว แมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่เชื่องเชื่อพบเห็นอยู่เสมอ กระทั่งทาริกาอายุหกเจ็ดขวบก็กล้าอุ้มแมวไว้ในอ้อมอก แมวกินปลาคนก็กินปลากินมากกว่าแมวอีก แมวกินมุสิกแต่คนจำนวนมากล้วนกลัวมุสิกน้อยคนที่กลัวแมวปึงอุ๋ยกล่าวว่า แมวมีอันใดน่ากลัวกระทั่งปลายังไม่กลัวแมวที่ปลากลัวคือคนคนที่ตกปลา ปกเองกล่าวว่าถูกต้อง มีแต่มุสิกจึงกลัวแมว ผิดแล้ว ตาคมวาวประดุจเหยี่ยวของมันพลันทอประกายพิสดารคล้ายเพ่งมองไปยังดินแดนลี้ลับพิสดารพิกลพิการเต็มไปด้วยความชั่วร้ายซึ่งอยู่ที่สุดแสนไกลแห่งหนึ่ง ปึงอุ๋ยคล้ายถูกท่าทีของมันครอบงำกับไม่ถามต่อ อวยเทียนพงยังหาทางทำให้โซมาสงบเยือกเย็นลง ให้มันบอกเล่าเหตุการณ์เมื่อครู่ออกมา แต่กระทั่งสุราเกาเหลียงซึ่งชาวทิเบตนิยมดื่มที่สุดยังไม่อาจทำให้มันสงบลง ผ่านไปเนิ่นนานปกเองจึงกล่าวต่อช้าๆเล่าขานมาแต่โบราณกาลสุดแดนพสุธามีขุนเขาคีรีที่สูงกว่าท้องนภาลูกหนึ่ง บนขุนเขาคีรีไม่เพียงสะสมหิมะน้ำแข็งซึ่งไม่มีวันหลอมละลายมีหนำซ้ำยังสิงสถิตด้วยอสูรปีศาจซึ่งยังน่ากลัวกว่าภูตร้าย ปึงอุ๋ยก็เคยได้ยินมาดังนั้นกล่าวว่า ท่านหมายถึงจุยหงบรรพตวารีของเสี่ยบ้อเจ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์ อืม อสูรปีศาจที่เรากล่าวถึงเป็นแมว มาดแม้นมันจำศีลภาวนาจนกลายเป็นร่างคนแต่ส่วนหัวของมันยังเป็นแมว ปึงอุ้ยซักถามว่า คำกัวลากัวล้อแปลว่าอะไร ปกเองกล่าวว่าแปลว่ามหาโจร มหาโจรที่โหดเหี้ยมดุร้ายชนิดหนึ่ง ไม่เพียงปล้นชิงทรัพย์ผู้คนทั้งยังดื่มกินโลหิตเลือดเนื้อผู้คน มันกล่าวสืบต่อ พวกมันส่วนใหญ่เป็นชาวกัวยื่อลกซึ่งอาศัยอยู่ในส่วนลึกของภูเขาชายแดนทิเบต ชีวิตความเป็นอยู่และภาษาพูดของพวกมันผิดแผกจากผู้อื่นมีหนำซ้ำป่าเถื่อนดุร้ายและโหดเหี้ยมอำมหิต สุดท้ายมันกล่าวเสริมว่า ในภาษาสันสกฤตคำกัวยื่อลกยังมีคำแปลอีกประการหนึ่ง ปึงอุ้ยถามว่าแปลว่ากระไร เสียนประหลาด ปึงอุ้ยทอดถอนใจกล่าวว่า อสูรปีศาจหัวแมวร่างคน มหาโจรเสียนประหลาดที่ป่าเถื่อนดุร้าย เพ่งตามองโซมากล่าวสืบต่อ มีหน้าเล่า คนผู้นี้หวาดกลัวปานนี้ตอนนี้กระทั่งข้าพเจ้าก็บังเกิดความกลัวขึ้นมาบ้าง หวยเทียนผงพลันดึงมือที่สั่นกระตุกตลอดเวลาของโซมา แกะนิ้วมือมันออกทีละนิ้ว ในมือโซมากลับกำธงเล็กๆผืนหนึ่ง บนผืนธงกลับปักรูปอสูรปีศาจหน้าเป็นแมวร่างเป็นคนตนหนึ่ง โซมาคุกเข่าลงอีกราหมอบกราบกับพื้นกราบสักการะต่อธงผืนนั้น ปากยังพร่ำพึมพำคำพูดหกคำนั้นว่า เจี๊ยบี้กัวลากัวล้อ ตอนนี้ปึงอุ้ยนับว่าเข้าใจความหมายของหกคำแล้ว คำพูดนี้แปลเป็นความหมายจอมโจรแมว ในที่สุดโซมาค่อยเยือกเย็นลงบอกเล่าเหตุการณ์ที่ประสบพบเห็นกับตาออกมา มือดาบสลาตันทั้งสามสิบสี่คนนี้เสียชีวิตในเงื้อมือจอมโจรแมวเอง พวกมันพลันปรากฏขึ้นดุจวิญญาณพูดพรายร่างของพวกมันเป็นคนหัวเป็นแมวหน้าผากมีเขาดุจใบหูแมว พวกมันมีอำนาจมารอันลี้ลับพิสดารและชั่วร้ายชนิดหนึ่ง ดังนั้นมือดาบที่ผ่านการฝึกอบรมเป็นเวลานานไม่ทันชักดาบออกก็เสียชีวิตในเงื้อมือพวกมัน พวกมันที่ละเว้นชีวิตโซมาเนื่องเพราะพวกมันคิดฝากคำพูดถึงอวยเทียนผง พวกมันเป็นคนฆ่าคนปล้นทองคำไม่ว่าผู้ใดคิดสืบสาวเรื่องนี้ต่างต้องตายแน่นอน หลังจากตายแล้วยังจะจองจำวิญญาณไว้ในขุมนรกน้ำแข็งใต้บรรพตวารีของเจ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์เผชิญความเย็นเยือกเสียดกระดูกชั่วกาลปาวสานไม่มีวันผุดเกิดใหม่ตลอดกาลนาน ฟ้ามืดค่ำลงทีละน้อยแผ่นฟ้าแผ่นดินคล้ายปกคลุมด้วยกลิ่นอายเย็นเยือกเปี่ยมอาถรรพ์การฆ่าฟันอันชั่วร้ายชนิดหนึ่ง ปึงอุ้ยถึงกับคิดเสาะหาสุราเกาเหลียงดื่ม ต่อให้เหล่ามือดาบสลาตันไม่ได้พกสุราอย่างน้อยสมควรพกน้ำดื่มติดตัว แต่จอมโจรแมวไม่เพียงฆ่าชีวิตพวกมัน กระทั่งกระติกน้ำของพวกมันก็ถูกปล้นชิงไปอวยเทียนพงรับฟังโซมาจนกล่าวจบพลันหันควับมายังป๊อกเองกล่าวว่า ท่านเชื่อคำพูดของมัน ป๊อกเองกล่าวว่า เรานึกไม่ออกว่ามันใหญ่ต้องกล่าวโป้ปด เฮ้อท่านเชื่อว่าในโลกมีตัวประหลาดหัวแมวร่างคนจริงๆ ป๊อกเองย้อนถามว่าท่านไม่เชื่อ ปึงอุ๋ยพลันกล่าวว่า ข้าพเจ้าก็ไม่เชื่อแต่ข้าพเจ้าเชื่อว่าทองคำสามสิบหมื่นตำลึงต้องถูกจอมโจรแมวปล้นชิงไปอวยเทียนพงกล่าวว่า ไม่ว่าผู้ใด ขอเพียงสวมหน้ากากหัวแมวก็สามารถเรียกตัวเองเป็นจอมโจรแมว ปึงอุ๋ยเพ่งตาถามว่า ไม่ว่าผู้ใดก็สามารถ ไม่ว่าผู้ใดล้วนสามารถฆ่ามือดาบสลาตันทั้งสามสิบสี่คนของท่านในชั่วพริบตา ไม่ว่าผู้ใด ล้วนสามารถฆ่ายอดทวนขวัญเหล็กที่เอกและสามสิบหกเลือดเหล็กของมันหวยเทียนพงนิ่งอึ้งอับจนถ้อยคำ มาดว่าจอมโจรแมวฝูงนี้ไม่ใช่อสูรปีศาจ หากแต่เป็นคนก็ต้องเป็นประดาบุคคลที่น่าสะพรึงกลัว พวกมันไม่เพียงมีร่องรอยลึกลับพิสดารมีหนำซ้ำต้องมีวิชาฝีมืออันลี้ลับชั่วร้าย ปกเองพลันกล่าวว่า เราเพียงเชื่อประการหนึ่ง ปึงอุ้ยถามว่าประการใด หากพวกมันคิดฆ่าคนผู้หนึ่งรับรองไม่ใช่เรื่องยากลำบากอวยเทียนผงหน้าแปลเปลี่ยนไป ปกเองจับจ้องมองมันอย่างเย็นชากล่าวว่า ยังมีประการหนึ่งที่ท่านพึงเข้าใจอวยเทียนผงกล่าวว่าท่านบอก เราหากเป็นจอมโจรแมวตอนนี้ท่านคงกลับกลายเป็นคนตายแล้ว ในที่สุดอวยเทียนผงไปแล้ว พริบตาก่อนไปปึงอุ้ยยังเข้าใจว่ามันจะลงมือ เนื่องเพราะอวยเทียนพงเลื่อนมือกุมด้ามดาบใช้กำลังกุมกระชับจนข้อต่อของนิ้วมือกลับกลายเป็นสีขาว เพลงดาบของมันอยู่ในชั้นแนวหน้าของยอดฝีมือในเชิงดาบแห่งยุค ดาบสังหารปีศาจของมันแหลมคมหนักอึ้งมีหนำซ้ำมีความยาวเป็นพิเศษ ตัวมันก็แข็งแรงสูงใหญ่กว่าปกเอง ปกเองอ่อนแอยิ่งนอกจากตาคมวาวประดุจเหยี่ยวตำแหน่งอื่นดูไปอ่อนแอยิ่งโดยเฉพาะมือทั้งสองของมันยิ่งอ่อนช้อยดุจสตรี กระทั่งปึงอุยยังไม่เชื่อปกเองสามารถต้านรับเกาทันเทพยดาธนูพิโรธดาบสังหารปีศาจซึ่งมีเกียรติภูมิสถานแผ่นดินได้ แต่อวยเทียนพงกลับคิดเห็นแตกต่างไป ดังนั้นมันจึงจากไป นำสองคนที่หลงเหลือในสามสิบหกสลาตันจากไป โดยไม่กล่าวกระไรแม้สักคำเดียว แสดงแน่ชัดอวยเทียนพงไม่เพียงเป็นคนสุขุมรอบคอบมีหนำซ้ำยังเลือดเย็นอำมหิต ขณะที่มันจากไปกระทั่งเหลือบแลยังไม่ชำเลืองแลซากศพบนพื้น พวกมันแม้เป็นบริวารของมันแต่ตอนนี้ไม่มีประโยชน์ต่อมันแล้ว มันกลับปล่อยให้พวกมันทอดซากอยู่กลางทะเลทรายตกเป็นอาหารของนกแร้ง ปกเองยังไม่จากไป มันล้มตัวลงนอนอยู่ในตำแหน่งอับลมหลังเนินทรายใช้ชุดขาวหลวมกว้างห่อหุ้มร่างอย่างแนบแน่น ทะเลทรายคล้ายสตรีจิตใจรวนเรนางหนึ่ง ยามร้อนระอุสามารถเผาไหม้ผู้คน ขณะที่เยือกเย็นสามารถทำให้เลือดลมผู้คนแข็งตัวเป็นน้ำแข็ง เมื่อถึงยามค่ำคืน ทะเลทรายที่ร้อนอบอ้าวดุจเตาหลอม จะเปลี่ยนเป็นเย็นเยียบเสียดกระดูกบวกกับความมืดมิดไร้ขอบเขต ในความเงียบสงัดงันสามารถฆ่าสรรพสิ่งมีชีวิต ดังนั้นไม่มีผู้ใดคิดเสี่ยงอันตรายเช่นนี้ ตอนนี้ฟ้าเพิ่งมืดสลัวลงปกเองก็ตระเตรียมผ่านรัตติกาลอันโหดเหี้ยมในที่นี้ ปึงอุยสุดนั่งลงที่ข้างกายมันพลันแย้มยิ้มต่อมันกล่าวว่า ขอแสดงความเสียใจยิ่ง ปกเองถามว่า ไฉนแสดงความเสียใจ เนื่องเพราะวันพรุ่งตื่นขึ้นมาข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ท่านหากคิดรอให้ข้าพเจ้าตายยังต้องรอนานยิ่ง ปึงอุยเสาะพบซากนกแร้งที่รอจิกกินซากศพของตน ตอนนี้ตนตระเตรียมรับประทานเนื้อของมันแล้ว ปึงอุยทอดถอนใจกล่าวว่า ตอนนี้ข้าพเจ้าเพิ่งทราบเมื่อถึงคราจำเป็น คนกับนกแร้งก็ไม่มีข้อผิดแผกแตกต่าง ปกเองกล่าวว่า ปกติก็ไม่มีข้อผิดแผกแตกต่าง อ๋อ ปกติท่านรับประทานเนื้อหรือไม่ รับประทาน เนื้อที่ท่านรับประทานก็เป็นซากของวัว ปึงอุยฝืนยิ้มตนได้แต่ฝืนยิ้มคำพูดของปกเองแม้แหลมคมอำมหิตแต่ผู้คนไม่มีปัญญาโต้แย้งได้ เจ้าชาติยังไม่ล้มลง มันที่สามารถยืนหยัดถึงตอนนี้เนื่องเพราะปึงอุยแบ่งน้ำหยดสุดท้ายแก่มัน เนื่องเพราะม้าแม้เป็นเดียรัจฉานแต่สันดานสัตว์ของม้ายังน้อยกว่าคนอย่างน้อยมันไม่เลียคราบโลหิต มันไม่ยอมรับประทานซากเนื้อตายปกเองพันกล่าวว่า ท่านไม่เพียงมีกระบี่ดีเล่มหนึ่งยังมีม้าดีตัวหนึ่ง ปึงอุยฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า น่าเสียดายที่ข้าพเจ้าผู้นี้ไม่อาจนับเป็นคนดี ดังนั้นผู้อื่นจึงขนานฉายาท่านเป็นปึงน้อยที่น่าตาย ปึงอุ้ยถามโพลงว่าท่านทราบ ตอนนี้ฟ้ามืดค่ำแล้วไม่อาจเห็นสีหน้าปึงอุ้ยอีกแต่ซุ้มเสียงปึงอุ้ยเปี่ยมความตื่นเต้นสงสัยถามว่า ท่านทราบได้อย่างไร ปกเองกล่าวว่า เรื่องที่เราไม่ทราบมีน้อยนิดยิ่ง ท่านยังทราบอะไร ปกเองกล่าวว่า ท่านเป็นคนที่น่าตายจริงๆนิสัยประหลาดแทบตายกระดูกแข็งแทบตายบางครั้งมือเติบแทบตายบางครายากไร้แทบตาย บางครั้งล่าชีวิตผู้อื่นบางคราถูกผู้อื่นตามล่าเอาชีวิต มันกล่าวต่ออย่างเฉยชา ตอนนี้อย่างน้อยมีผู้คนสิบสามคนไล่ล่าท่านต้องการชีวิตท่าน ปึงอุ๋ยกับยิ้มออกมากล่าวว่า เพียงสิบสามคน ข้าพเจ้าความจริงเข้าใจว่าผู้มายังมีมากกว่านี้ ซึ่งความจริงไม่ต้องใช้ผู้คนสิบสามคนเพียงสองในจำนวนนั้นก็พอแล้ว สองคนใด ปกเองกล่าวว่า โซหุนชิวมือควานวิญญาณและจุ้ยเงินประหลอด จุ้ยเงิน ท่านไม่เคยได้ยินชื่อคนผู้นี้ ปึงอุ๋ยย้อนถามว่า จุ้ยเงินเป็นคนเป็นคนเยี่ยงไร ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ทราบมันเป็นคนเยี่ยงไร กระทั่งเป็นบุรุษหรือสตรีก็ไม่ทราบ เราเพียงทราบมันเป็นคนที่ฆ่าคนยึดถือการฆ่าคนเป็นอาชีพ ปึงอุ๋ยกล่าวว่า ผู้ที่ยึดอาชีพนี้ไม่เพียงมีแต่มันคนเดียว แต่มันเรียกราคาสูงกว่าผู้อื่นอย่างน้อยสิบเท่า เนื่องเพราะการฆ่าคนของมันไม่เคยประสบความล้มเหลวมาก่อน ปึงอุ๋ยยิ้มพลางกล่าวว่า ข้าพเจ้ากลับมุ่งหวังมันเป็นสตรีเป็นโกเนียที่งดงามน่าดูนางหนึ่ง ข้าพเจ้าหากต้องตายแน่นอนสามารถตายในเงื้อมือหญิงงามนางหนึ่งย่อมเบิกบานใจกว่า จุยเงินอาจเป็นสตรีอาจเป็นโกเนียที่งามสครานและอาจเป็นชายชราผู้หนึ่งเป็นสตรีชรานางหนึ่ง และอาจเป็นท่าน ปกเองเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าวช้าๆและอาจเป็นเรา ลมยิ่งอย่าเยียบความมืดครอบคลุมพระสุธาคนทั้งสองล้วนนอนอยู่ในความมืดอย่างสงบ ผ่านไปเนิ่นนานปึงอุ้ยพลันยิ้มอีกครากล่าวว่า ซึ่งความจริงข้าพเจ้าไม่สมควรระแวงสงสัยท่าน อ๋อ หากท่านเป็นจุยเงินตอนนี้ข้าพเจ้าคงเป็นคนตายแล้ว ปกเองกล่าวเสียงเย็นชาว่า เรายังไม่ฆ่าท่านอาจบางทีเนื่องเพราะเราไม่จำเป็นต้องร้อนรุ่ม อาจจะใช่ ดังนั้นขอเพียงท่านมีโอกาสสมควรลงมือฆ่าเราก่อน ท่านหากไม่ใช่จุยเงินเล่า ปกเองกล่าวอย่างเฉยชาว่า มาดว่าฆ่าคนผิดยังดีกว่าถูกฆ่าผิดคน ข้าพเจ้าเคยฆ่าคนแต่ไม่เคยฆ่าคนผิดมาก่อน คนที่ท่านฆ่าล้วนสมควรตาย ปึงอุ้ยเน้นเสียงว่าใช่แน่นอน แต่เราทราบว่าอย่างน้อยท่านฆ่าคนผิดคนหนึ่ง ผู้ใด ปกเองกล่าวว่าลื่อเทียนป้อ มันกล่าวสืบต่อ ท่านทราบดีว่ามันเป็นบุตรโทนของปู่กุ่ยสิงเซียนเทพินไพบูลย์ท่านทราบดีว่า ท่านหลังจากฆ่าลื่อเทียนป้อ เทพินไพบูลย์รับรองไม่ปล่อยปละละเว้นท่าน ท่านย่อมทราบว่าในวงนักเลงมีคนมากน้อยเท่าใดยินยอมขายชีวิตให้กับเทพินไพบูลย์ ปึงอุ้ยกล่าวว่าข้าพเจ้าทราบ อย่างนั้นท่านไฉนฆ่ามัน เนื่องเพราะมันสมควรตายสมควรฆ่า แต่ท่านหลังจากฆ่ามันตนเองก็ไม่อาจมีชีวิตยาวนาน ปึงอุ้ยกล่าวว่า ต่อให้ข้าพเจ้าพอฆ่ามันต้องตายในบัดดล ข้าพเจ้าก็จะฆ่ามัน ซุ้มเสียงของมันเต็มไปด้วยความเดือดดาลข้างแขนกล่าวว่า ต่อให้ข้าพเจ้าถูกรุมสับสังหารตกนรกอเวจีก็ต้องฆ่ามันให้จงได้ ปกเองกล่าวว่า ขอเพียงท่านเห็นว่าเป็นคนสมควรฆ่าท่านก็จะฆ่ามันไม่ว่ามันเป็นใครก็ตาม มิผิดแม้แต่น้อย ปกเองทอดถอนใจกล่าวว่า ดังนั้นตอนนี้ท่านได้แต่เบิ่งตารอผู้อื่นมาปลิดชีวิตท่าน ข้าพเจ้ารออยู่ตลอดเวลารออยู่ทุกขณะจิต ท่านต้องไม่รอนานเกินไปแน่นอน ความมืดมิดที่ไร้ขอบเขตความเงียบงันราวความตายไม่มีแสงสว่างไม่มีซุ้มเสียงและไม่มีชีวิต ปึงอุ้ยนอนอยู่ในความมืด หวนนึกถึงภาพเหตุการณ์ที่ตนเองไล่ล่าฆ่าลื่อเทียนป้อ ดินแดนกังหนำแสงสุริยันแพรวพรายใต้ฟ้าสีครามสดใส ต้นหญ้าเจริญงอกงามปึงอุ้ยยืนอยู่ใต้เงาไม้ข้างทางหลวงนอกเมือง ด้วยความเด็ดเดี่ยวทรนงดุจต้นไม้ต้นหนึ่ง เจ้าชาติเล็มหญ้าอ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ที่ห่างไป ปึงอุ้ยกำลังรอคอย รอฆ่าคน ทันใด แววเสียงฝีเท้าม้าเร่งร้อนระรัวดังมาแต่ไกล ปึงอุ้ยพอฟังเสียงฝีเท้าม้าก็ทราบว่า คนที่ตนคิดใคร่ฆ่ามาแล้ว ปึงอุ้ยใช้เวลาหลายวันสืบเสาะจนทราบว่า บุคคลที่ตนคิดใคร่ฆ่าจะผ่านสถานที่นี้ดังนั้นล่วงหน้ามาดักรออยู่ที่นี้ บนทางหลวงที่ทอดจากภายในเมืองปรากฏฝุ่นละอองคละคลุ้งในผงคลีอบอวนเห็นม้าเร็วสามตัวควบตะบึงมา คนบนหลังม้าตัวแรกเป็นกงจื้อในอาภรณ์แพรต่วนล้ำค่าแต่สีหน้าปรากฏแววชั่วร้ายอย่างบอกไม่ถูก คนผู้นี้เป็นบุคคลที่ปึงอุ๋ยคิดใคร่ฆ่ามันเรียกว่าลื่อเทียนป้อ ลื่อเทียนป้อเพียงเป็นกงจื้อกรุ่งกริ่งผู้หนึ่ง แต่ศักดิ์ศรีของมันผิดแผกแตกต่างจากกงจื้อทั่วไป เนื่องเพราะมันเป็นบุตรโทนของปู่กุยสิงเซียนเทพินไพบูลย์ ชาวบูลิมล้วนเคยได้ยินชื่อฉายาเทพินไพบูลย์ล้วนเคารพยำเกรงเทพินไพบูลย์ ชื่อเสียงเทพินไพบูลย์เพราะนิสัยลำพองให้กับลื่อเทียนป้อ กระทำการตามอำเภอใจ ร่ำสุราอาละวาดข่มเหงคะเนงร้ายผู้อ่อนแอฉุดคร่าล่วงเกินสตรีดีงาม ชาวธรรมะแม้ขุ่นแค้นแน่นอก แต่ไม่มีผู้ใดกล้าลงมือต่อมัน เนื่องเพราะทุกคนล้วนทราบ ไม่ว่าผู้ใดแตะต้องลื่อเทียนป้อต้องเผชิญการไล่ล่าต่อให้หลบหนีถึงสุดล่าฟ้าเขียวก็ต้องถูกตามล่าจนพบ ดังนั้นชาวธรรมะยินยอมแซงเป็นตาบอด ไม่รู้เห็นต่อพฤติการของลื่อเทียนป้อ มีเพียงคนผู้หนึ่งอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์คือปึงอุ๋ย ปึงอุ๋ยไม่อาจทนดูพฤติการของลื่อเทียนป้อได้ ปึงอุ๋ยเห็นสตรีเคราะห์ร้ายนางหนึ่ง ถูกลื่อเทียนป้อข่มขืนแล้วฆ่าก่อนที่นางจะสิ้นลมปราณได้บอกชื่อลื่อเทียนป้อต่อปึงอุ๋ย ปึงอุ๋ยไม่มีวันลืมเลือนประกายตาอันเจ็บปวดรวดร้าวและคับแค้นอาฆาตของนางได้ ดังนั้นปึงอุ๋ยสัตย์สาบานต่อหน้าซากศพของนางว่าจะล้างแค้นให้กับนาง หมาเร็วควบขับเข้าใกล้มาปึงอุ๋ยพลันปรากฏกายออกไป หมาพ่วงพีที่ห่อตะบึงมาส่งเสียงร้องด้วยความแตกตื่นยกขาหน้าทั้งสองขึ้น คนบนหลังม้าต้องบังคับม้าเป็นพลวัน ผู้ติดตามลื่อเทียนป้อทั้งสองพากันตวาดว่า ตัวบัดซบคิดหาที่ตาย ปึงอุ้ยขายไม่ได้ยินเพียงจับจ้องมองลื่อเทียนป้อบนหลังม้าถามว่า ลื่อเทียนป้อหรือ ลื่อเทียนป้อกระชากเสียงว่า เจ้าเมื่อรู้จักเรายังกล้าขวางหน้าเรา ปึงอุ้ยกล่าวว่า เรามาขวางหน้าท่านโดยเฉพาะ ขวางหน้าทำอะไร ข้าท่าน คาดคำปึงอุ้ยก็ลงมือ ปึงอุ้ยลอยตัวชักกระบี่ประกายกระบี่พุ่งวาบดุดรุ้งจากเหนือฟ้าแทงใส่คอหอยลื่อเทียนป้อ ประกายกระบี่แลบแปลบก็แทงทะลุคอหอยลื่อเทียนป้อ กระบี่พอถอนออกหยาดโลหิตสาดกระเซ็นดุดเมฆหมอกสีแดงกลุ่มหนึ่ง แต่ดวงตาลื่อเทียนป้อยังเบิกโพลงมันจวบจนตายยังไม่เชื่อมีคนกล้าฆ่ามัน องครักษ์ติดตามทั้งสองคล้ายตะลึงลานวูบพอได้สติคิดติดตามปึงอุ้ยก็หงายร่างตีลังกาและลิ้วลงบนหลังเจ้าชาติควบตะบึงจากไป เทพินไพบูลย์พอทราบข่าวร้ายของบุตรโทนถึงกับขุ่นแค้นจนผมเผ้าตั้งชัน ส่งเสียงคำรามประกาศสิทธิ์สั่งให้ล่าชีวิตฆาตกรที่ทำร้ายบุตรชายมัน จากรูปพรรณสันฐานของคนลงมือคาดคะเนว่าเป็นปึงอุยดังนั้นปึงอุยตกเป็นเป้าไล่ล่าของยอดฝีมือจำนวนมากมายสุดขนานับ วันเวลาที่ผ่านมาปึงอุยไม่ทราบเผชิญการลอบทำร้ายมากน้อยเท่าใด ทุกครั้งล้วนหลุดรอดได้อย่างหวุดหวิด แต่ครั้งสุดท้ายแม้ทะลวงฝ่าวงล้อมมาได้ก็ต้องหลั่งโลหิตสังเวยคมดาบ รับบาดเจ็บแผลยาวสามนิ้วเจ็ดหุนที่ทรวงอกเส้นหนึ่ง พระสุธาแม้กว้างไพศาลแต่ไม่มีที่ให้ปึงอุยยืนหยัดทรงกายได้ ดังนั้นปึงอุยได้แต่ดั้นด้นหลบหนีมายังดินแดนทะเลทรายอันทุรกันดาร